มาดูคู่เอกรายการครับจาก TBM ยิมครับแนะนำตัว
สวัสดีครับผมพนักงานที่เอ็มดิมครับ
พฤหัสน้อย TBM ยิมวันนี้เจอกับ
พรพิทักษ์ครับ
ไม่เคยชกแน่นอน
ไม่เคยครับ
เป็นไงวันนี้ชิงแชมป์140แต่ว่าชั่งจริง137นะ
ครับ
ว่าเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
.4ครับ
.4 ตอนนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวก็ไปชั่งผ่านเลยนะ
ผ่านเลย
ซ้อมอยู่ TBM มากี่วัน
2 เดือนได้
2 เดือนก็คือซ้อมมาเรื่อยๆทำรายการ
ครับ
ไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ
เราเป็นมวยประเภทยังไง
มวยฝีมือได้ขอได้ครับ
พอไปทักเห็นก็ไม่เห็นคลิปก็ไม่ทราบเขายังไง
เคยเห็น มวยเข่าครับ
เข่าเดิน
ครับ
แก้อย่างดี
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
แล้วก็ก่อนในสองไฟเป็นไง
ชนะคะแนน
ชนะกี่ครั้งชนะ 2แล้วก็มาสะดุด
2 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
66 67ครับ
นี่ถ่ายรูปอย่างนี้
ตายแล้ว
ใครยาวกว่า
เขาสูงกว่านิดหนึ่ง
เขา183ของเราร้อยเท่าไหร่
80ครับ
โอ้ยห่างมา3 เซนนะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
ลุย
ครับ
เคยมีเข็มขัดบ้างยัง
อ้อมน้อย
กี่เส้นหนึ่ง
135 ปอนด์ครับ ครับ
วันนี้ชิงประเทศไทยอีกเส้นหนึ่งนะ
ใช่ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
1,000,000%
ครับ
คนจากจังหวัด
สงขลา
อ่ะคว้าเป็นเชียร์น้อยวันนี้
เจนนี่ก็เป็นกำลังใจด้วยครับผมจะเอาแชมป์มาได้ครับ
โอเคก็มาน้องชายอยู่นี่ครับ ไป มาดูคู่เอกในรายการครับชิงแชมป์ประเทศไทยไหมโอ้โหสูงยาวเหลือเกินแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
ครับผมบอลพิทักษ์สตรงปราจีนครับ
พรพิทักษ์สจต้องวันนี้พิกัดเท่าไหร่
137ครับ
แต่ว่าชิงแชมป์
104
140เมื่อเช้าเรามาเป็นไงบ้าง
ก็ พอดีครับ
พอดีซ้อมมากี่วันเรานี้
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนกับคู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นไหมเขาเป็นมวยสไตล์ยังไง
ก็เตะซ้ายครับ
รูปร่างเนื้อตัวเราน่าจะยาวกว่าเขาไหม
ครับ
แต่ความหนานี่น่าจะสูสีนะ
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
138ครับ
138เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ183ครับ
183นะน้ำหนักปล่อยๆผลงาน3ไฟต์ไปชกไว้ที่ไหนมั้ง
67ครับ ที่อตกแล้วก็ลานเนิน
เอาอตกก่อนอตกล่าสุดใช่ไหม
ครับ
วันนั้นชกกับใคร
โจเซฟครับ
ชนะ
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
138ครับ
ก็เราอยู่ประมาณนี้137 138เนี่ยเวทนี้ก็สบายๆเลยดิไม่ต้องคุมต้องกี่โลนะ
5 โลครับ
5 โลก็พอสมควรอยู่นะแล้วก่อนหน้านั้น2ไฟต์เป็นไงผลงาน
ก็แพ้จรวดศึกแล้วก็ชนะโจเซฟครับ
ก็จะแพ้มา1แล้วเขาชนะ1นะเวทนี้ไม่ใช่ปัญหาเขามีอะไรมั่งเพื่อนอ๋อที่เราเห็นนะ
ก็มีเตะซ้ายครับ
ของเรานี่ประเภท
ก็
แทง
เอาครับ
เดินเบียดเราซ้อมอยู่กับพี่ท็อปไหม
ครับ
ที่ท็อปแสงมรกตนะ
ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
อุบลครับ
อุบลเอาแฟนคลับอุบลทั่วประเทศเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวอุบลเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
เคยมีเข็มขัดกี่เส้นละ
ไม่เคยมี
นี่มีโอกาสจริงครั้งแรกเหรอ
ครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผม